ปรากฏว่าวันนี้ระเบิดไปหล่นใส่บ้านไอ้ฮุนมาเน็ตเรียบร้อยเลยโดนไปสองลูกเพราะลูกหนึ่งแม่งเหมือนกับห้าสนามบอลแล้วเขาเล่นลูกพันปอนด์เข้าไปแล้วแม่งโดนไป สองพัน ปอนด์ประมาณเกือบยี่สิบสนามบอลบริเวณนั้นแม่งหายหมดเลยบอกแล้วอย่าเล่นกับคนไทยวันนี้ไทยแม่งศรีธนญชัยและทำทีหนึ่งอะไอ้ฝรั่งมังค่าพูดไม่ออก ยู เอ็น ก็พูดไม่ออกพอ ยู เอ็น พูดไม่ออกอเมริกาก็ไม่กล้าพูดจีนบอกของไทยนี่แม่งพิ้วชิบหายเลยวันนี้เล่นถึงบ้านฮุนมาเน็ตแล้วนะครับวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นอะไรครับอาจจะเป็นบ้านในฮุนเซนเห็นรถถังอยู่ล้อมรอบอยู่เต็มไปหมดเลยไม่ต่ำกว่า สามสี่สิบ คันล้อมบ้านในฮุนเซนไว้นั่นแหละครับคือศูนย์บัญชาการทหาร นั่นแหละครับคือกองบัญชาการที่ไอ้ฮุนเซนมันประกาศเอาไว้บนโลกโซเชียลว่า กูเป็นคนบัญชาการรบเองงานนี้ปรากฏว่าเป็นไงครับไปอยู่ในรูตุ่นและตอนนี้อยู่ไม่ได้และรถถังที่อยู่ตอนนั้นก็เป็นไงทุกคนก็ไม่ทุกคนปกติยืนยืนเงี้ยยืนถือปืนเงี้ย อย่ายืนเงี้ยนะ ทุกวันนี้ บี เอส คิว ต้องยืนท่าใหม่ต้องยืนท่าเงี้ย คือต้องคอยเห็นนกตกใจบอกนั่นหรือเปล่าว่าเพื่อนมันบินมาไกลๆอ่ะไอ้นั่นก็ส่อง อ๋อนั่นนกอย่าอย่าสะกิดกูบ่อยกูกลัวเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ฮอหกพวกฮอเฮอบินผ่านไปผ่านมานี่เป็นไง ผวากันหมด บ้านในฮุนเซนตอนเนี้ยอยู่ไม่สุขแล้วผมบอกให้เลยนะผมผมฝากกองทัพอากาศเลยนะถ้าไปถล่มถึงบ้านในฮุนเซนได้เนี่ยทุกอย่าง fake นง fake news ทุกอย่างจบหมด เพราะว่าไอสถานีโทรทัศน์ของเขมรของเขมรเนี่ยมันตั้งอยู่ในบ้านฮุนเซนสำนักพิมพ์เสาอากาศก็อยู่ที่บ้านฮุนเซนประเทศไทยไม่จำเป็นต้องคบเขมรประเทศเดียวประเทศไทยก็ไม่ได้ล่มสลายแดกก็แดกข้าวบ้านกูตั้งแต่เจ้ามึงตั้งแต่ไอ้ณองค์ด้วงณองค์โดนณองค์เองไอ้พวกตระกูลณที่แม่งฆ่ากันเองเนี่ยก็มาแดกข้าวบ้านกูมาเรียนบ้านกูกษัตริย์ก็ถูกสถาปนาโดยบ้านกูนี่ยังเสือกมาเกลียดกูอีกยูเอ็นนี่แม่งมาบอกฮัลโหลประเทศไทยเหรอเออช่วยเหลือหน่อยนะเปิดพื้นที่เขาเข้ามาอยู่หน่อยเดี๋ยวเราก็เป็นไงเดี๋ยวเราจะเอาเงินมาช่วยสมสมทบทุน ไอ ยู เอ็น นี่แหละเปิดบ้านหนองจานหนองย่าแก้วเราเรียบร้อยเลยเราก็ไปโค่นป่าโค่นอะไรเรียบร้อยเลยตอนนั้นเอาให้เขมรอยู่ กลางวันตื่นเช้ามาก็มีข้าวสวยแดกกลางวันก็มีข้าวเหนียวให้แดกกลางคืนตอนเย็นก็มีข้าวแดกครบสามเวลาเสื้อผ้าไม่มีประชาชนคนไทยบริจาคหมดเสื้อผ้าให้ไปสวมไปใส่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับก็ในยศพระยศในขณะนั้นนะ ก็ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนตัวเรียกทหารมาเอายามาแจกพวกเวชภัณฑ์น้ำดื่ม กินกันจนอิ่มหนำสำราญกินดีกว่าคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยอีกแดกครบสามมื้อมีครูมาสอนหนังสือมีเต็นท์พยาบาลมียาพาราเซตามอลให้แดกแม่งมาเกลียดคนไทยมาฆ่าคนไทยเดี๋ยวจะบอกมันฆ่ายังไง เป็นคุณคุณฟังแล้วคุณจะโกรธมากเลยผมจะบอกให้แดกเสร็จอิ่มหนำสำราญเสื้อผ้ามีสวมมีใส่ก็เป็นไงทีนี้สบายแล้ว นะครับไอ้สีหนุ ไม่เคยมาเหยียบแผ่นดินไทยไม่เคยมาเหยียบดูคนของมันที่อยู่ในแผ่นดินไทย มันปล่อยให้นางโมนิกมาก็เสือซ่อนลูกมาถึงก็เป็นไง อากาศ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณ ในหลวงของประเทศไทยพระราชินีของประเทศไทย และเชื้อพระวงศ์รวมถึงทหารและประชาชนคนไทย ถ้าวันนั้นไม่มีพวกท่านทั้งหลาย ประชาชนเขมรจะไม่มีวันนี้ นี่คือคำพูดของอีดอกโมนิกมันขอบคุณแผ่นดินไทยมันขอบคุณประชาชนคนไทยมันขอบคุณทหาร ปรากฏว่าเป็นยังไงครับ แม่งเหยียบมาเมืองไทยเอาอีโมนิกมาเหยียบ พออีโมนิกมาเหยียบปุ๊บโอ้โหเขมรแดกข้าวเราทุกมื้อนี่ไอสัตว์มีแรงมันเต้นอย่างเงี้ยเต้นต้อนรับ สวัสดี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 เธอจ้าเอ๊ะไปทำอะไรมาจ้าเธอทำไมเต้นเก่งจังเลยอ๋อคนไทยเขาสอน สอนอะไรสอนรำเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงก็รำถวายเลยพวกเราดีใจจังเลยที่ได้เจอพวกเธอมีร่างกายแข็งแรงสมเด็จพระศรีหนุทรงฝากความคิดถึงและความห่วงใยแม่มึงเนี่ยนะไอ้เขมร มึงเอาฝรั่งเศสมาอยู่ในเมืองกูไม่ว่ามึงเอาฝรั่งเศสมาปล้นกูอีก กูต้องเสียไปสามล้านฟรังเนี่ยตอนที่เรือเรือปืนฝรั่งเศสแม่งเข้ามาจ่อหันปากกระบอกปืน นะครับไอ้นโรดมหัวเราะใหญ่เลยชอบใจเลยเสียมโดนปล้นแล้ว แล้วพอกลับไปเสร็จปุ๊บยังได้ทองคำยังยกวัตถุโบราณให้กับฝรั่งเศสไปอีก นี่คือไอ้นโรดม คือคิดดูว่าชั่วขนาดไหน แล้วเสร็จไม่ว่าพอย้อนกลับมาถึงที่หนองจานหนองย่าแก้วแล้วยังมีที่อื่นอีกนะ เราอุตส่าห์เอาหน่วยแปดสามแปดไปซ้อมรบกับมันไปซ้อมรบกับพวกวัยรุ่นเยาวชนคนของเขมรที่มันหนีมาพากันไปชิงเมืองคืนให้มันทหารเราตายไปเป็นร้อย ทหารเราตายเป็นร้อยรบกับเวียดนามมันตายเป็นร้อยเลย เสร็จเวียดนามก็เลยล่าล่าถอยไปออกไป ไอ้เฮงสำลิน กับไอ้ฮุนเซนก็มาตีกินอยู่ในเมืองพนมเปญดื้อๆเลยบอกอ๋อสมควรแล้วที่อะไรฮะที่ไอ้ ไอ้พอพดแม่งลี้ภัยแม่งหนีไปแล้วต่อไปนี้เป็นของพวกเราเราจะบริหารอย่างเจริญก้าวหน้าเราจะทำให้เขมรเป็นเมืองแห่งนิกเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียปรากฏว่าไปเซ็นยกเกาะฟูกัวไอ้ฮุนเซนเป็นคนไปเป็นคนไปเซ็นมอบเกาะฟูกัวให้เอง ไม่เชื่อไปถามไอ้บอยดู พอไปเซ็นให้เวียดนามเสร็จไปต่อรองรัฐมนตรี ขอเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่ตอนนั้นได้แค่รัฐมนตรีต่างประเทศไอเฮงสำรินให้แค่นั้นเพราะไอเฮงสำรินเป็นดอมินีเวียดนามยังคงเป็นร่างทรงของเวียดนามอยู่ในเขมร ไปไปมามาไอฮุนเซนสันดานหักหลังเพื่อนไง ก็ไปบอกว่าไอเฮงสำรินเอาใจออกห่างไปคบกับจีนคือมันเป็นผู้นำเขมรมันต้องก็มันก็ต้องไปเยี่ยมจีนบ้างไปเยี่ยมอะไรคือธรรมดาของผู้นำของของโลกใบนี้มันจะต้องไปเปิดตัวนี่กูนะกูเป็นผู้นำดูหน้ากูไว้ด้วยนะปรากฏว่ายังไงครับ ไอเวียดนามแม่งก็เรื่องจริงนี่ว่า ก็ลอยฮะเฮงสำรินซะหนีหนีไปไหนก็ไม่รู้เลยคือพูดง่ายๆก็เลยแต่งตั้งให้อะไรฮะให้ฮุนเซนเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไปอีกตำแหน่งหนึ่งรวมถึงจ่อให้มีการจัดการการเลือกตั้ง พอมีการเลือกตั้งขึ้นมาปรากฏว่าไงครับแม่งโกงสะบัดเลย แม่งโกงสะบัดและก็ไอ้สีหนุนี่ก็โลภมากเลยนะเป็นกษัตริย์เขมรที่ดีเสือกจะโลภมากจะเป็นนายกอีกตำแหน่งหนึ่งไอ้ฮุนเซนก็เลยบอกมึงชนะกูใช่ไหมเออมีอะไรป่ะ เออชนะกูมั่นใจนะมั่นใจดิ ก็กูชนะมาไงกูก็เป็นรัฐบาลมึงก็เป็นฝ่ายค้านไงมึงมีห้าเสียงจะเสียงดัง บอกอ๋อเสียงกูไม่ดังแต่เสียงปืนใหญ่แม่งดังกว่าเพื่อน แม่งไปเรียกไอ้พวกทหารเขมรแดงเก่าๆที่เป็นลูกน้องอยู่ขนรถถังมาล้อมวังเลยทีนี้ไอ้สีหนุบอกใจเย็น มีอะไรคุยกันได้ แค่ห้าเสียงแค่นี้อย่าไปคิดมาก วันนี้กองทัพอากาศได้ถล่มบ้านฮุนมาเน็ตเรียบร้อยแล้วพังไปแล้วฮุนเซนหลอนเลย ไม่กล้าโผล่มาอีกแล้วแล้วคิดว่ากลัวตายด้วยนะตอนเนี้ย พี่น้องคิดว่ายังไงครับ คิดว่ายังไงคิดว่ากองทัพอากาศเราเฉียบขาดไหมนอกจากจะเฉียบขาดแล้วกองทัพเรายังเฉียบคมด้วยเพราะใช้คำว่าถล่มรังสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์ซึ่งเป็นภัยร้ายของคนทั้งโลกใบนี้ ยู เอ็น ก็ออกมายอมรับเองทำเป็นประกาศ ยู เอ็น เองด้วยว่าเขมรคือแหล่งสแกมเมอร์อันดับต้นๆของโลก ฉะนั้นทุกคนก็ลงมือปราบปรามพวก call center พวกสแกมเมอร์ดังนั้นไทยก็ใช้โอกาสนี้ ถล่มแม่งเลยเรียบร้อยเลยวันนี้โดนไปหลายตึกนะฮะแต่ว่าการรบก็เป็นเรื่องปกตินะครับการเป็นทหารเขาเรียกว่ารับ มาสมัครใจมารักษาหน้าที่ มันก็ต้องทำผมก็ชื่นชมนะกับวีรกรรมของทหารทหารทั้งหลายแล้วก็ชื่นชมว่าท่านคือวีรบุรุษตัวจริงไอ้ไอ้ฮุนลานีเนี่ยเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ ก็ไปเล่นกับลูกชายผู้บัญชาการตำรวจเขมร ไปเล่นไปเล่นมาปรากฏว่าเป็นไงครับลูกชายไปเรียนต่อเมืองนอก อีนี่เขาก็อยู่ในเขมรพ่อเป็นพ่อเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขมรเสือกล้มป่วยขณะลูกชายไปเรียนต่างประเทศ อีฮุนลานีนี่ก็เข้าไปในฐานะลูกสะใภ้เข้าไปดูแลดูไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวอุ้ย รำคาญคุณพ่อจังเลยทำไมเหรอลูกเสื้อผ้าเกะกะเขาเอาออกได้ปะ เออถ้ามันนั่นก็พ่อเช็ดตัวพ่อร้อนๆก็เช็ดเช็ดไปเถอะ ก็รู้ก็แกะกระดุมออกแล้วแกะกระดุมเช็ดไปเช็ดมาเป็นไงข้างล่างก็ลำบากหนูอีกละแกะหน่อยได้ไหม เดี๋ยวจะให้พ่อแกะแล้วพ่อเกรงใจไม่ต้องเกรงใจหรอกมาขนาดนี้แล้ว พอเสร็จปุ๊บไอ้พ่อก็ถอดกางเกงออกให้ลูกสะใภ้เช็ดเช็ดไปเช็ดมาลูกสะใภ้วนพ่อพ่อผัวเป็นไงนอนงี้เลย ไอ้ฮุนลานีเนี่ยนอกจากจะได้ลูกชายทำผัวแล้วยังได้พ่อผัวเป็นผัวอีกนี่คือไอ้ฮุนลานี ก็เหมือนกับไอ้ฮุนเซนน่ะไอ้ฮุนเซนช่วงเขมรแดงแม่งหนีไปอยู่เวียดนามพอไปอยู่เวียดนามเสร็จเรียบร้อยไปเจออะไรครับไปเจอเฮงสำลินแหกปากลั่นคุกเลยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนนี่กูเอง ไอ้เฮงสำลินก็งึบเสียงคุ้นๆ ก็เลยไปคุยกับเหงียนให้ไปคุยกับเหงียนเสร็จเรียบร้อยเหงียนบอกว่ามึงมั่นใจนะว่านี่ไม่ใช่สายลับไอ้สายลับเขมรพรพจน์ ไม่ใช่ครับอันนี้เพื่อนผมเลยชื่อฮุนเซนเรียนหนังสือมาด้วยกันอยู่ฝรั่งเศส เขาก็เลยคุยกันเขาก็แต่งตั้งให้ฮุนเซนเป็นผู้ช่วยเหลือกับไอ้เฮงสำลินไอ้เฮงสำลินเนี่ยมันเป็นมันเป็นคอมมิวนิสต์ฝ่ายโซเวียตเขาก็แต่งตั้งให้ฮุนมาเนตเป็นผู้ช่วยเหลือ แล้วก็เอากำลังจากเวียดนามมาตั้งเกือบห้าแสนคนสี่สามสี่แสนคนเอามากระทืบไอ้ไอ้พรพจน์หลังจากนั้นมาพอกระทืบเสร็จเรียบร้อยเขมรแม่งหนีมาอยู่กับเรามันหนีมาอยู่ตั้งแต่สมัยพรพจน์แล้วไอ้เจ้าพ่อนารวมอ่ะ